สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะกลับมาเจอกันในเช้าวันจันทร์นี้กันนะคะ ต้นสัปดาห์ของกลางเดือนมิถุนายนนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องราวของการลงทุนในตอนนี้เองนะคะ ทั่วโลกหลายๆคน ก็จับประเด็นในเรื่องราวของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะซึ่งจะเริ่มประชุมกันในสัปดาห์นี้นะคะว่า เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายแบบไหนอย่างไรซึ่ง ส่งผลทำให้กระแสเงิน ของโลกนั่นเองนะคะ ก็อาจจะมีการปรับพอร์ตกันเกิดขึ้นนะคะ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะในเรื่องราวตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามคาดหมายไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อหรือใดๆนะคะก็ ยังไม่ได้พุ่งขึ้นเยอะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ในส่วนของทางด้าน การเปลี่ยนแปลงนโยบายตอนนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้รวดเร็ว ก็เป็นไปตามที่ ข้อมูลนะคะหลังจากที่ ตอนนี้พี่ม่อนจำได้นะคะสิ่งที่พี่ม่อนจะอธิบายให้ฟังก็คือช่วงหนึ่งที่ JP Morgan นะคะที่ได้มีการพูดถึงนะคุณเราได้พูดถึงเรื่องราวของ การเคลื่อนไหวอัตราดอกเบี้ยสหรัฐนะคะ ว่าน่าจะขยับกันได้ในช่วงประมาณปี 2022 หรือ 2021 นะคะก็น่าจะอยู่ในช่วงปี 2565 นั่นเองนะคะ แต่ตลาดก็เหมือนกับ ได้ยินอะไรก็ react ไปก่อนนั่นเองนะคะคุณ ในส่วนของบ้านเราเองนะคะส่วนใหญ่แล้วข้อมูลล่าสุดที่ โบรกเกอร์ในประเทศไทยนะคะได้มีการมองข้อมูลในตอนนี้นะคะนั่นคือเขามองข้อมูลว่า เรื่องราวของ fund flow เองนะคะหรือกระแสเงินโลกพอร์ตของโลกเองนะคะในตอนนี้ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องราวของทางด้านธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้ถ้านักทุน มีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้กับ JP Morgan ซึ่งพี่ม่อนก็จะพูดคุยกับคุณน็อตนะในช่วงเอาใจไปเลยนั่นเองนะคะ ก็จะได้ เก็บตกข้อมูลดังกล่าวมาฝากนักทุนว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของนโยบายของโลกเองตอนนี้จะมีผลทำให้ ตลาดหุ้นโลกตกอีกหรือเปล่านะคะก็เป็นข้อมูลสำหรับสัปดาห์นี้ซึ่งหลายฝ่ายก็เป็นห่วงกันนะคะว่าถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีแววว่าข้อมูลว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรตรงนี้ก็อาจจะทำให้หุ้นทั้งโลกตก ประเทศไทยเองก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะปรับตัวตามนะคะแต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้นะคะ การขึ้น ลงของดัชนีหุ้นไทยนะคะเท่าที่เราติดตามข้อมูลมานะคะนักลงทุน จากการนำเสนอ ของ กราฟเทคนิคหรือว่าพื้นฐานต่างๆข้อมูลเหล่านี้เองนะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ทางด้านเทคนิค เฉพาะเทคนิคอะไรต่างๆเราก็มองภาพว่าการขึ้นลงของตลาดหุ้นไทยในตอนนี้มันอาจจะมีเขาเรียกช่วงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะจาก 1,500 ไป 1,600 อะไรเงี้ยก็ประมาณ 100 จุดนะคะที่จะมีการ เขย่าหรือว่าพุ่งไปที่ 1,600 มากกว่าก็คือดัชนีที่โบรกเกอร์ในประเทศไทยส่วนใหญ่นะคะที่มองว่าประเทศไทยถ้ามันจะพุ่งขึ้นไปข้างบนก็อยู่ที่ 1,650 จุดนั่นเองนะคะข้างล่างก็อยู่ที่ 1,550 จุดนะคะเราก็ต้องติดตามกันไปนะคะว่าการขยับขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้จะมีผลทำให้เราคิด กลัวหรือว่าเราไม่กล้าอะไรกันหรือเปล่านะคะ ก็ต้องบอกได้ว่า สำหรับไซเคิลต่างๆที่ได้มีการพูดถึงนะคะข้อมูลที่พี่ม่อนได้มาก็คือภาพการลงทุนในประเทศไทยต่อจากนี้ไปนะคะ หลายๆฝ่ายหลายๆคนก็เคยคิดแล้วก็เคยมองว่าการลงทุนในประเทศไทยเองอาจจะไม่น่าสนใจนะคะแต่จริงๆแล้ว มันก็มีอะไรอีกมากมายนะคะที่ เราต้องติดตามข้อมูลกันต่อนะคะเพราะว่า มีสิ่งหนึ่งที่พี่ม่อน นึกแล้วก็ไม่ใช่นึกเอาเองนะคะก็คิดถึงข้อมูลตรงนี้เสมอๆนะคะว่าการลงทุนในฝั่งเอเชียในตอนนี้นะคะ สิ่งที่จับตามองก็คือกำลังซื้อในฝั่งเอเชียเองนะคะก็เขาเรียกว่าอัตราการเติบโตนะคะถึงแม้ว่าเป็นประเทศที่ยากจนแต่ว่ายังมีอัตราการเติบโตไปอีกเรื่อยๆนั่นเองนะคะก็ต้องดูทั้งอาเซียนเลยไม่ว่าจะเป็น ประเทศรอบเพื่อนบ้านเราแล้วก็ธุรกิจอะไรที่ค้าขายกับประเทศรอบเพื่อนบ้านเราตรงนี้ก็น่าสนใจโดยเฉพาะธุรกิจ trading นะคะนักลงทุนก็จะมีอิทธิพล มากๆเลยที่ ได้มีการพูดถึงนะคะว่าใครนะที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไปในย่านอาเซียนที่ใหญ่สุดเนี่ยเราก็ต้องติดตามข้อมูลตรงนี้กันไปนะคะซึ่งบางบริษัทก็มีจดทะเบียนในตลาดหุ้นแต่ว่าบางบริษัทก็ไปจดทะเบียนในต่างประเทศหรือใดๆก็ตามนะคะก็เป็นข้อมูลนะคะนักลงทุนเป็นข้อมูลเฉยๆนะคะ เราก็ติดตามกันดูนะคะซึ่งตอนนี้เอง คนที่มองข้ามช็อตผมพูดคำว่าข้ามช็อตมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในช่วงนี้ฮะในช่วงกลางปีนี้เนื่องจากว่า คนที่เคยคิด มองข้ามช็อตมาโดยเสมอๆแล้วคนที่แอบเก็บหุ้นที่ trading ใน โลกเอเชียเนี่ยก็เป็นกองทุนใหญ่ยักษ์ของโลกนั่นเองที่ได้มีการพูดถึง สำหรับในประเทศไทยเอง trading ที่พูดถึงนะคะชัดเจนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น กลุ่ม BJC ซึ่ง BJC นี่เขาก็จะค้าขายอยู่รอบอาเซียนนั่นเองแล้วมีอิทธิพลนะคะก็เขาทำมาค้าขายเป็นหลายร้อยปีแล้วก็ มีเจ้าสัวใหญ่เข้าไปเทคโอเวอร์มานั่นเองนะคะก็เป็นกำลังในการขยายอาณาจักรของกลุ่มนี้ไปอีกเรื่อยๆนะคะแต่ต้องติดตามดูแต่หุ้นในกลุ่มนี้ก็ต้องเรียกว่าเล่นยากนะคะเนื่องจากว่า โครงสร้างผู้ถือหุ้นเองเจ้าของก็เป็นคนคุมนะจำนวนหุ้นหรือใดๆที่จะ เขย่าออกมานอกตลาดเพื่อเก็งกำไรหรือใดๆก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของนั่นเองนะเราก็ต้องติดตามในเรื่องราวของหุ้น trading นะคะเนื่องจากว่า เราจะมองข้ามช็อตในหุ้นกลุ่มนี้แบบไหนอย่างไรถึงแม้ว่าโลกทั้งโลกเองก็ยังมีความ กังวลในเรื่องราวของการระบาดของโควิดนะแต่ส่วนหนึ่งก็คือคน มนุษย์เองนะก็ยังต้องกินต้องใช้ถึงตายมันก็ต้องไปต้องอยู่ต้องมีการอุปโภคบริโภคถึงแม้ว่ามันจะมีความเสี่ยงกันเกิดขึ้นนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่โลกมันก็ต้องปรับตัวไปจะถูกล็อกดาวน์อย่างเดียว ตลอดเวลามันก็คงเป็นไปได้ยากนะคะก็วิธีการที่จะมีการขยับปรับตัวเพื่อให้อยู่ได้กับโลกใบนี้กับเรื่องราวของโควิดแบบนี้นะคะก็เป็น ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ อาเซียนใหญ่ๆนะคุณ พวกโรงไฟฟ้านั้นไม่ต้องไปคิดนะคะเพราะว่ามันก็เป็นแบบว่า อัตราการเติบโตของเขามันมองเห็นภาพค่ะพวกโรงไฟฟ้ามันเหมือนกับพัวไปนะแต่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ การกินการใช้บริโภคของคนนี่แหละ มันจะอั้นแล้วมันจะระเบิดระเบ้อนะคะซึ่งประเทศไทยเราก็น้อยนะคะที่เข้าไปคลุมในอาเซียนนะคะที่เห็นก็มีSCGP นะคะที่เกี่ยวข้องกับ packaging แล้วก็ลงทุนประเทศสำคัญในอาเซียนนั่นเองนะคะ ส่วนหุ้นอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องก็ต้องดูนะคะหุ้นอื่นก็แค่ปล่อยข้อมูลออกไปว่าทำตรงนั้นทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผู้ที่ทรงอิทธิพลและมีกำลังอำนาจในการที่จะมีเม็ดเงินใหญ่ยักษ์มหึมานั่นเองนะคะในการที่จะสู้รบปรบมือแข่งขันกับเรื่องราวของธุรกิจในแต่ละ location แต่ละที่แต่ละที่หรือแต่ละประเทศนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พยายาม เล่าข้อมูลให้กับนักลงทุนฟังนะคะว่า ตอนนี้เองนะคะฝั่งโลกเอเชียก็มีความสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องราวของกำลังซื้อ สินค้าที่อั้นมาในตลอด1ปีนั่นเองนะคะก็ต้องรอดูนะคะว่าหุ้นในกลุ่มดังกล่าวจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรแล้วก็มีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่โบรกเกอร์เชียร์มากๆเลยก็คือเรื่องราวของหุ้นค้าปลีกไทยนะคะ domestic ที่เป็น โฮมโปร พวกอะไรเนี่ยนะคะ กลุ่มนี้จริงๆแล้ว ตัวธุรกิจเขาก็อยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ภาคการแข่งขันมันยังสูงอยู่มากเลยเนื่องจากว่ามีหุ้นบางตัวไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรดูโฮมหรืออะไรต่างๆนะคะที่เขาเรียกว่า มีการแข่งกันเยอะมากขึ้นทำให้การขยายตัว growth ของเขาเองมันก็ไม่ได้เยอะนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ ตัวหลักๆของตัวธุรกิจมันไม่ได้มีคู่แข่งขันเยอะแบบนี้นะคะเราก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่า สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องราวของหุ้น ในรอบกลางเดือนมิถุนายนนะคะว่าจะมีหุ้นตัวไหนเป็นแบบไหนซึ่งธีมหุ้นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ธีมที่พี่ม่อนมองจากข้อมูลนะจากการเก็บข้อมูลอ่านข่าวมาโดยตลอดนะคะก็คือ เรื่องราวของกำลังซื้อนั่นเองนะคะในฝั่งเอเชียจะปะทุเยอะและก็ใหญ่ยักษ์มหึมามากกว่าฝั่งตะวันตกนะคะค่ะเนื่องจาก เขาเรียกว่าโลกมันเริ่มเปลี่ยนข้อมูลมันถึงกันหมดนะคะ ใครคิดอะไรแบบไหนอย่างไรมันก็ลักษณะโซเชียลโลกตะวันตกคิดอะไรนะโลกตะวันออกก็คิดได้จากโซเชียลนั่นเองก็จะทำให้ข้อได้เปรียบเสียเปรียบมันเกิดขึ้นจากสมัยก่อนนะคะกว่าข้อมูลจะมาถึงโลกตะวันออกนี้ก็รอเวลาเป็น 5-6 ปีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะก็สามารถส่งถึงกันได้นะคะก็ทำให้ เป็นข้อเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นนะคะเพราะสิ่งที่เห็นข่าว ในรอบที่ผ่านมาเรื่อง G7 นะคะที่เขามีการ ประชุมใหญ่กันที่อังกฤษนั่นเองก็เลยทำให้ด้วยความที่เป็นโลกโซเชียลเราทำให้ เราเห็นภาพจากอดีตนะคะเวลาประเทศใหญ่ๆเขาประชุมกันนี่มันก็เหมือนกับ ประเทศ ที่มีอิทธิพลมีอำนาจของโลกนะคะในการจัดการโลกแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะคะ การนำเสนอของ G7 ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าพวกใครพวกมันเกิดขึ้นนั่นเองนะพวกประเทศใหญ่ๆก็จับมือกันนะฮะแล้วก็มีกระเซ็นกระสายว่าต่อต้านโลกฝั่งตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็ปรับตัวกับข้อมูลข่าวตัวนี้ว่าชีวิตของ ฝั่งโลกเอเชียฝั่งโลกตะวันออกของเราเองจะมีการ ปรับตัวยังไงนะฮะเพื่อที่จะ รองรับกับปะทะกับการแข่งขันความได้เปรียบ เสียเปรียบกันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะก็ต้องติดตามกันดูสำหรับประเทศไทยเราเองก็ ต้องบอกได้ว่าตอนนี้นะคะ เรายืนอยู่ตรงไหนของโลกนะเราจะยืนซ้ายหรือยืนขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าประเทศไทยเราน่าจะไปได้นะคะถ้า ข้อมูลต่างๆแล้วก็ความร่วมมือของประเทศไทยเราเองก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ยืนอยู่กับการแข่งขันนะคะหรือว่าการค้าการขายได้นะคะถึงแม้ว่าบ้านเราในตอนนี้เองจำนวนผู้คนก็ไม่ได้ใหญ่ยักษ์แบบเหมือนอินโดเหมือนเวียดนามนะคะแต่ว่าเป็นผู้คนที่เป็นประเทศที่จะมีศักยภาพ ที่ดีหรือเปล่านะในฐานะที่เราเป็นคนของประเทศนี้นะคะเราก็พยายามที่จะคิดในเชิงที่ดีและบวกเสมอๆนะคะเพราะว่า เราคิดในเชิงที่แย่ที่ ลบ นะคะก็จะทำให้ความรู้สึกที่เราอยู่บนประเทศนี้อาจจะแย่ไปด้วยแต่เราก็พยายามคิดบวกไปนะคะเพราะเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขนั่นเองนั่นคือ ก็ฝากกันไว้สำหรับเรื่องราวของสัปดาห์นี้นะคะติดตามนะคะที่พูดถึงนะคะเสมอๆนะคะในเรื่องราวของ หุ้น trading แล้วก็หุ้นค้าปลีกนั่นเองนะคะว่า จะมีการขยับขึ้นของราคากันเป็นแบบไหน อย่างไรนักลงทุนก็ลองติดตามกันดูนะสำหรับข้อมูลเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ม่อนก็พูดถึงเรื่องราวของหุ้นขนส่งใช่ไหมคะที่ เปิดเมืองหรือว่าหุ้นขนส่งที่เกี่ยวข้องกับเรือนั่นเองนะคะตู้คอนเทนเนอร์ก็ระเบิดระเบ้อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่วิ่งกันขึ้นไม่ว่าจะเป็น LT หรืออะไรต่างๆนะคะ รอบนี้ก็ คุยเรื่องราวของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกำลังซื้อภายในประเทศเป็นหลักถึงแม้ว่าประเทศเรามันจะได้ไม่เยอะก็ตามนะแต่ว่าจากอาการอั้นนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้หุ้นในกลุ่มนี้มีการขยับขึ้นแล้วก็ จับเฉพาะหุ้นที่ค้าขายแล้วก็ หุ้นที่ trading นะคะตัวกลางที่ซื้อใหญ่ที่สุดทางด้านสินค้าอุปโภคบริโภคในย่านอาเซียนนั่นเองนะคะ ค่ะส่วนหุ้นอื่นๆที่ตอนนี้เองนะคะที่ ตลาดหุ้นไทยคาดหวังกันอยู่ก็คือหุ้นในกลุ่มแบงก์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น แบงก์ที่หลายๆฝ่ายมองว่า laggard จริงๆไม่ได้ laggard นะทุกคนหุ้นแบงก์นี้เป็นหุ้นที่ขึ้นมาเกือบ 100% ตั้งแต่ช่วงเกิดโควิดแล้วใช่ไหมคะแต่มันก็ถล่มไป 100% เช่นกันนะแล้วก็ขึ้นกลับมา 100% เช่นกันนะคะสำหรับราคาหุ้นแบงก์แต่ว่าการที่ ภาพเศรษฐกิจเองนะคะ ที่เดิมมันอาจจะมีแค่นี้แต่ตอนนี้มันก็ใหญ่ขึ้นนะคะทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เม็ดเงินต่างๆก็อาจจะมีการขยับนะจากแบงก์ที่ขึ้นมาแล้ว 100% ต่อจากนี้จะ upside ไปอีกเกือบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ นักลงทุนก็ต้องจับตาดูนะคะแบงก์ไทยแล้วก็ส่วนหนึ่งที่มองหลายๆฝ่ายมองว่าแบงก์จะถูก disrupt นะแต่ธุรกิจใหญ่ยักษ์ ที่มีเงินเยอะๆก็ไม่น่าจะถูก disruption ใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่น่าถูกทำลายล้างนะคะเขาน่าจะมีการปรับตัวแล้วก็เชื่อว่าธุรกิจแบงก์ไทยเองนะคะหลายๆแบงก์ก็จะมีการปรับตัวนะคะแต่การปรับตัวในช่วงที่ผ่านมาก็ บางแบงก์ก็อาจจะปรับตัวเอาคนออกปิดสาขาแต่ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวนะคะแล้วก็เติมเม็ดเงินในการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็ต้องจับตาดูว่าแบงก์ในประเทศไทยมีแบงก์ กลุ่มไหนบ้างนะคะที่จะพังงาดขึ้นมาได้นะซึ่งล่าสุดที่เราเห็นราคาแบงก์ขึ้นมารวดเร็วถึงแม้จะมี การทุบข่าวปล่อยข่าวทุบนะคะบอกว่าNVDR ไม่เอาหรือว่า MSCI ไม่เอานะคะแบงก์นั้นก็ราคาก็ขึ้นสู้ตายมาก็คือ KBank นั่นเองนะคะก็ต้องดูนะคะว่า KBank เองได้มีการปรับเปลี่ยนตัวแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะเป็น หัวหอกสำคัญทำให้ดัชนีหุ้นไทยเองนะคะมีการขยับขึ้นไปอีกใหญ่ยักษ์มหึมาหรือเปล่าแต่ว่าอย่าลืมนะคะดัชนีหุ้นไทยนะคะจะมีความผันผวนกันเกิดขึ้นตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ของการลงทุนนะคะไม่ใช่แบบนิ่งๆสนิทนะคะไม่ขึ้นไม่ลงอะไรก็ทำให้ภาพการซื้อขายเก็งกำไรก็ไม่มีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีฟาดลงมา100จุดดันกลับไป100จุดอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างมูลค่าหรือ Market Cap ของตลาดหุ้นไทยแล้วก็มูลค่าการซื้อขายเองนะคะ ใหญ่ยักษ์มหึมากันเกิดขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้ก็ฝากเรื่องราวกับนักลงทุนไว้นะคะในเรื่องราวของหุ้น trading นั่นเองนะคะแล้วก็หุ้นที่ว่าจะดันตลาดหุ้นไทยนะให้ เขย่าสนุกสนานก็คือหุ้นแบงค์นั่นเองใครจะเชื่อนักลงทุนเนาะจากครั้งหนึ่งหุ้นแบงค์นี่เป็นหุ้นที่แบบโอ้ไม่ได้รับความสนใจมาหลายปีหุ้นโรงไฟฟ้าหุ้นอะไรก็มากันครึกครื้นใช่ไหมฮะแต่ต่อจากนี้ไปก็อาจจะกลับมานะฮะ สร้างสีสันนะฮะให้ตลาดหุ้นไทยได้เพราะว่ามันมีหุ้นแบงค์หลายแบงค์เลยนักลงทุนที่ ยังไม่ขยับนะฮะแต่ว่าจะขยับแบบไหนก็ต้องติดตามข้อมูลกันไปส่วนการจุดซื้อจุดขายนักลงทุนพี่ม่อนก็น่าจะใช้กราฟเทคนิค การตัดสินใจนะเพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะในการเลือกการลงทุนนั่นเองสำหรับ ข้อมูลที่พี่ม่อนได้ฝากไว้ในสัปดาห์นี้นะคะ ในวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ได้ติดตามแล้วก็ทักทายกันนะคะหลายท่านก็ทักทายพี่ม่อนมานะคะ ขอดูกันนิดหนึ่งนะคะ ว่ามีใครทักทายกันมาบ้างกันแล้วนะคะสวัสดีตอนเช้ากับพี่ม่อน Monday นะคะโอ้คุณสมชายขอบคุณนะคะ สำหรับหลายๆท่านที่พูดคุยกันนะคะสำหรับเช้าวันจันทร์นี้ก็ขอให้ทุกท่านเองนะคะปลอดภัยนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนนะก็การฉีดวัคซีนก็สามารถที่จะฉีดได้แต่ข้อมูลข่าวมันเยอะนั่นเองนักลงทุนก็ต้องเสพข่าวดีๆเนาะแต่สิ่งสำคัญนะคะการฉีดวัคซีนก็จะช่วยให้เราสามารถมีภูมิได้นะคะเวลาติดเชื้อโรคหรือติดอะไรเหมือนเป็นหวัดนะคะความรุนแรงก็จะได้ไม่รุนแรงนั่นเองนะคะก็ฝากทุกท่านกันไว้ส่วนข่าว อะไรได้ไม่ได้ยังไงนะก็อยู่ที่วิธีการเลือกเสพข่าวของเราถ้าเราเสพข่าวที่ส่งผลดีกับชีวิตก็ทำให้เราดีขึ้นแต่ถ้าเราเสพข่าวที่ negative แย่ๆอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ความคิดเราแย่ไปด้วยนะคะ ก็ฝากนักลงทุนกันไว้ในวันนี้นะคะวันนี้ลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ